สองดวงนี้ตอนเครื่องติดแล้วมันจะดับไป
ครับ
ถ้าเกิดขี่รถไปแล้ว Engine Show เอารถเข้ามาเช็คได้อันนี้จะมีนิดนึงถ้าตัวนี้โชว์ตอนนี้เครื่องติดเรากด2ปุ่มนี้ค้างไว้
ครับ
แล้วมันจะขึ้นโชว์ว่ามันฟ้องเป็นโค้ดอะไรถ่ายรูปไว้ ถ้าสะดวกก็เอารถเข้ามาเช็ค แล้วก็เปิดรูปให้ช่างดูเพราะบางที
เข้าใจครับ
โค้ดโชว์แต่ลูกค้าไม่ว่างเข้ามายังไม่สะดวก
ครับ
พอมีเวลาเอารถเข้ามาโค้ดหายไปแล้ว
โค้ดหายไปแล้ว
ช่างเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโชว์โค้ดอะไรใช่
ว่าเป็นสาเหตุอะไร อืม
ทีนี้ อันนี้จะเป็นไฟบอกตำแหน่งเกียร์ว่างอันนี้จะบอกแค่เกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง เกียร์ว่างอย่างเดียว
ใช่
ส่วนเข้าเกียร์อื่นไปก็คือจะขึ้นที่ตรงนี้แต่ไฟจะไม่ไฟจะดับ
ใช่ ดับ
เข้าใจ
ไฟ ABS เนี่ย ติด มันจะดับตอนที่เราขี่รถออกไปแล้วความเร็วประมาณ9กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะมันก็จะดับแล้วถ้าเกิดขี่ไปแล้ว
อ๋อ ก็ดับ ยังติดอยู่
ABS โชว์เอารถมาเช็คได้
อืม
อาจจะมีปัญหากับเซ็นเซอร์ ABS
ครับ
อันนี้ก็วัดรอบปกติทั่วไป
วัดรอบครับ ครับ
อันนี้ก็ตำแหน่งเกียร์แล้วก็นาฬิกาอันนี้ก็เซ็ตไปละ
ครับ ครับ
ทีนี้ฝั่งนี้อันนี้จะเป็นเกจน้ำมันอันนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับเพราะระบบมันเพิ่งเริ่มทำงานก็ถังนี่14ลิตรอันนี้เติม95ไปประมาณครึ่งถังแหละก็ประมาณ 200ด้านล่างก็จะเป็นเกจอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอันนี้ถ้าเพิ่งขี่รถแนวนี้
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ตัวนี้ อีกขีดหนึ่งเต็ม
หมายถึง
คือปกติความร้อน
อ๋อ
อีกขีดหนึ่งเต็มคือปกติถ้าเราขี่ในเมืองรถติด
ครับ ครับ
รอบเครื่องมันไม่นิ่ง
เข้าใจ
มันจะร้อนไวหน่อยแต่คือมันจะอีกขีดหนึ่งเต็มคือปกติอย่าไม่ต้องตกใจ
อ๋อ แต่ถ้าเต็มเลย
ถ้าเต็มเลยอันนี้ฮีท
อาจจะต้องจอดพัก
อาจจะต้องจอดพักก่อนแล้วก็ ขี่ไปใหม่ถ้าเกิดยังฮีทอยู่เอารถเข้ามาเช็ค
อืมจอดประมาณเท่าไหร่ครับจึงถือว่าไม่ผิดปกติบ้าง
ถ้ามันฮีทไปเลยก็จอดสัก15 นาทีก็ได้
15 นาที แล้วพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะบอกเลยว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่
มันจะลง
อ๋อมันจะลง
อันนี้มันจะไม่ได้บอกเป็นตัวเลขมันจะบอกเป็นสเกล
อ๋อเป็นขึ้นขึ้นขึ้นมาเข้าใจครับ
ใช่ ทีนี้ด้านบนอันนี้จะเป็น audio นี่ก็คือไมล์รวมสะสมเหมือนรถทั่วไปอันนี้ขึ้นแล้วขึ้นเลยรีเซ็ตไม่ได้
ครับ เข้าใจ
แต่อันนี้เราจะจับระยะทางได้อย่างขี่ไปเที่ยว
ครับ
อยากจะจับดูเราเติมน้ำมันไปเท่านี้ไปกับกี่กิโลเฉลี่ยออกมาแล้วกิโลละกี่ลิตรกดปุ่มนี้
ครับ ครับ ครับ
เป็นทริป A กับทริป B A กับ B เนี่ยเรารีเซ็ตได้เพราะมันเป็นแค่การจับระยะทางเฉยๆ
เป็นแค่จับระยะทางชั่วคราว
ใช่ก็แต่มันจะแยกกันนะไม่ได้รวมกัน A กับ B เนี่ยคนละอันกัน
อ๋อ A กับ B แล้วถ้าเราจะ reset มันล่ะครับทำยังไง
รีเซ็ตก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้
กดค้างไว้ มันก็จะ reset trip A ไปให้กลายเป็นศูนย์
ใช่ ถ้าไม่กดค้างมันก็จะเลยไปทริป
เปลี่ยนเป็น trip B
B B ก็รีเซ็ตเหมือนกัน
ศูนย์อ๋อ
กดอีกทีก็กลับมาหน้าหลักคือ ODO ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
แล้ว วิธีการดูทิป A ว่าน้ำมันอะไรเท่าไหร่พอเรากดไปปุ๊บมันก็จะตัวเลขพวกนี้จะเปลี่ยนหมดเลย เพราะว่ามันจะเป็นไปตามทริป
อันนี้มันจะเป็นแค่ระยะทางเฉยๆเราเอามาหารกันอีกที
อ๋อเราต้องคำนวณเองคือมันบอกแค่ระยะทาง
ใช่
ส่วนเติมมากน้อยเผาผลาญน้ำมันน้อยแค่ไหนคือเราต้องมาคำนวณเอง
น้ำมัน การสิ้นเปลืองจะบอกด้านล่าง
คือมันจะโชว์พร้อมกับทริป A เลยใช่ไหมอ๋อแต่ตะกี้ที่มันไม่โชว์เพราะว่ามันไม่ได้วิ่ง
ใช่ อันนี้โชว์หมด ODO ก็โชว์
อ๋อ
อันนี้จะเป็นความเร็วที่ใช้ก็เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงปกติ
ครับ
ทีนี้ด้านล่างก็จะเป็นตัวบอกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นกิโลเมตรต่อ1 ลิตร
ครับ ต่อลิตรครับ
ในหน้าแรก ใช้ปุ่มนี้คุม
ครับ
กดไปอีกที่ก็จะเป็นค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึง
อ๋อ
ในหน้าแรกเมื่อกี้รถต้องขี่อยู่ไม่งั้นมันคำนวณไม่ได้
ครับ ไม่คำนวณไม่ได้เข้าใจมันจะคำนวณกับแรงบิดของเรา
แต่ถ้าเป็น ใช่ถ้าเป็น average ก็ มันจะเป็นผลรวม จอดมันก็โชว์
อืม
ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไป กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น range range เนี่ย
เลนส์คืออะไรครับ
จะบอกน้ำมันที่มีในถังทั้งหมดเนี่ย เราไปได้อีกกี่กิโล
กี่ลิตร อ๋อ
ก็จะเป็นขึ้นเป็นเลขนับถอยหลังให้
แล้วแต่ว่าเราจะเซตตัวไหนแล้วว่าเราจะดูตัวไหนเราก็กดเอา
ใช่ ใช่ แต่ส่วนใหญ่ ดูหน้านี้แหละถ้าขี่ทางไกล
ใช่ไหมเออน้องก็น่าจะดูหน้านี้แหละจะได้รู้ไงว่าขี่ไปเนี่ยมันน้ำมันถังนึงเนี่ยอยู่ได้กี่วัน
กดอีกทีก็กลับมา
หน้าปกติ
หน้าหลักใช่
อันนี้ก็คือหน้านี้ก็คือจะบอกว่า กี่กิโลเมตรต่อลิตร
ใช้ใช่ครับ
ส่วนหน้านี้อ้าวกดไปดิส่วนหน้านี้
เป็นค่าเฉลี่ย
ค่าเฉลี่ยว่าระยะทางที่เราขี่ไปเนี่ย
เป็นกิโลเมตรต่อ 1ลิตรเหมือนกัน
burn น้ำมันไปเท่าไหร่
ใช่ครับมันจะบอกเป็นกิโลเมตรต่อลิตรแต่จะคำนวณจากระยะทางทั้งหมด ที่เราขี่อยู่ตอนนั้น
อ๋อ อันนี้ก็คือดูอัตราการเผาผลาญ
บอก อันนี้บอกระยะทาง
บอกระยะทาง
ว่าน้ำมันไปได้กี่กิโล
ว่านับไปได้กี่กิโล
ก็โอเค ประกับแฮนด์อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ off run ปกติ off run เอาไว้ทำอะไร
ครับ
อันนี้เอาไว้เผื่อในกรณีฉุกเฉินอย่างรถเสียหลักเราล้มแปะ
ครับ ครับ
วิ่งไปยกรถ
ครับ
off run ไปก่อน
off run ไปก่อน
จะทำอะไร กับรถ
ครับ
ต้องให้เครื่องดับก่อน
ให้เครื่องดับก่อน
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นตัวตัดวงจรของมัน
ครับ ถ้าสมมติว่าเราเข้าเกียร์ค้างไว้แล้ว off run ปุ๊บเนี่ย มันค้างไหม มันค้างไหมเกียร์
เกียร์ก็ถ้า
หรือว่ามันจะไหลลื่นเลย
เราอยู่เกียร์ไหนก็จะอยู่เกียร์นั้นอยู่
อ๋อเกียร์นั้นอยู่
ใช่ถ้าจอดกลางเนินน่ะเราใส่เกียร์หนึ่งไปเลยจอดบนเนินอะไรรถมันจะไม่ไหล
ครับ อ๋อ
ก็เหมือนรถยนต์นั่นแหละ
ก็มันจะมีแรงดันของมันใช่ไหม
มันจะล็อกไปเลย
โอ้ยความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่
มันจะไม่ฟรีให้
แต่ถ้าตบเกียร์ว่างปุ๊บรถไหลทันทีถ้าเราไม่เบรก
ใช่ ใช่ ถ้าในอันนี้คือในกรณีจอดรถไว้
เข้าใจ
ส่วนอันนี้ก็เป็น sense start
ครับ
ประกับฝั่งนี้ก็เป็นไฟสูงไฟต่ำปกติทั่วไปไฟเลี้ยวแล้วก็จอยแร
ครับ ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นไฟพัดเป็นเหมือนกระพริบไฟขอทางรถยนต์ใช่
กับพี่ไฟขอทางรถ
ทีนี้ในกรณีรถดับ มี3อย่าง
ครับ
ก็ off run นี่อย่างแรกแหละ
ครับครับอย่างแรก
บางทีเผื่อลืม
ครับ
นะครับกดไปสตาร์ทไม่ได้
ครับ
กรณีที่2กับ3ก็อย่างสมมุติ เติมน้ำมัน
ครับ
กำลังจะออกจากปั๊มแล้ว ขาตั้งแล้วขึ้น
อ๋อเป็นระบบ safety เข้าใจ
มันจะเป็นเซ็นเซอร์ขาตั้ง ถ้ารถเราอยู่ในเกียร์ที่ไม่ใช่เกียร์ว่าง และเอาขาตั้งลงดับเหมือนกัน
มันป้องกันเราไว้อืม
ใช่ แล้วก็ไฟหน้านี้มันเป็น LED และก็ติดทั้งสองข้างเลยไฟต่ำแล้วก็ไฟสูง
คือต่อให้ไม่ได้สตาร์ทมันก็ติดให้
มันถ้าไม่สตาร์ทมันจะเป็นไฟ daylight ให้แต่ไฟดวงใหญ่
อ๋อ ใช้ได้นะสวยนะชอบชอบ
ถ้าเป็นโฉมเก่า ในอารมณ์ไฟหลอดไฟต่ำก็จะติดข้างเดียว
ครับ
ทีนี้การล็อกข้อ หันซ้าย
หันซ้ายจนสุด
ไม่สุดไม่สุดเกือบสุด กดลง ก็
ต้องลองต้องลอง
อันนี้เหมือนล็อกคอรถปกติทั่วไป
เหมือนรถพวกเวฟเวฟอะไรพวกนี้ใช่ไหมกดลงไปแล้วก็กลึก
ใช่ใช่ ครับ แล้วก็ ฝาถังน้ำมัน ก็เปิดปกติทั่วไปแต่ตอนปิดพยายามบิดกุญแจช่วยมันนิดนึงไม่งั้นเขี้ยวเนี่ยมันจะสึกไว
มันไม่ล็อกอืม
มันจะสึกไว
คือต้องบิดกุญแจช่วยอ๋อ
ล็อกกันแหละใช่ ก็ตอนปิดก็บิดกุญแจ กดลงไปกุญแจจะคืนกลับมาเอง
อ๋อกลึบกลึบอ๋อ โอ้ยดีนะบางบอกบางไม่บอกผมดันลงไปเลยนะ
มันก็ได้อะไรแต่มันจะเสียไวเพราะมัน
อ๋อ
ไม่ให้ตัว แล้วก็พอร์ตชาร์จอันนี้
ครับ
ก็เหมือนที่จุดบุหรี่ในรถยนต์
ครับ
เอาพอร์ต
มันต้องมี port แยกขึ้นมาต่างหาก
DC มาเสียบแล้วก็ต่อ USB มาได้
มีขายไหมฮะ
เซเว่นมี
โอเคครับ
แต่เลือกเกรดดีๆหน่อย ถ้าไม่ใช้ก็พยายามปิดไว้ถ้าเกิดน้ำเข้ามันจะมีปัญหาตอนมันเป็นคราบอ่ะมันจะเป็นคราบขี้เกลือออกยาก
<laughs> ครับ อืม ใช่ไหม คงไม่มีใครมาอุตริแอบเปิดระบบหรอกนะ
อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดล้างรถเอง
ครับ
ถ้าเกิดเราล้างรถเอง เอาผ้าซับน้ำหมดแล้ว อันนี้เอาผ้าซับด้วยแล้วก็เปิดทิ้งไว้ก่อนให้เปิดทิ้งให้มันแห้งไปก่อนแล้วค่อยปิดเพราะถ้า
อ๋อหมายถึงไปถึงฝานี่เหรอครับ
ใช่ถ้ามันยังชื้นๆอยู่แล้วเราปิดไปเลยอ่ะเปิดเลยที่ขาวหมดเลยอ่ะ
ขึ้น โอ้
มันจะเป็นคราบน้ำอยู่ โอเค เช็คระยะ
ครับ
อันนี้ รอบแรกที่คันลงคือดันอิน ในระหว่างพันโลเนี่ยรอบเกินได้แต่อย่าลากนาน 7,000 รอบเกินได้แต่อย่าลากนาน
ตบเกียร์
ไม่ รอบเครื่องที่เราใช้อ่ะ อย่างตอนเราแซงเนี่ยเกินได้ แล้วแต่จังหวะเราจะแซงไวแซงช้า แต่ก็คือเกินได้แหละแค่อย่าแช่นานแค่นั้นเองเพราะเครื่องในเครื่องมันยังใหม่อยู่
อ๋อ
ถ้าเกินพันโลไปแล้วอ่ะ โอเค
เข้าใจเขาเรียกว่า running in ไหม
ใช่
เข้าใจ
หลังจากนั้น ทุก 6,000 โลเช็คใหญ่ 12,000 โลอันนี้เราได้สิทธิ์เช็คฟรีไปแล้ว
ครับ
1,000 6,000 12,000อันนี้ที่อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ถ้าเกิดจะครบปีแล้ว
ครับ
ยังไม่ 12,000 เลย
เอาเข้ามาก่อน
ประมาณ 10,000 กว่าเอาเข้ามาก่อนได้เดี๋ยวเสียสิทธิ์ใช่
เดี๋ยวเสียสิทธิ์ ครับ
แต่ต้องเอาสมุด book service มาด้วย
ครับ
แล้วก็ประกันเมื่อกี้ด้านในคุยประกันชั้นหนึ่งไปแล้วประกันตัวรถ
ครับผม
แยกเป็นสองส่วน
ครับ
part อะไร
ส่วนหนึ่ง
ไม่รวมอะไรสิ้นเปลืองอะไรสิ้นเปลืองก็คือยาง
ครับ ยาง
แผ่นคลัตช์
ครับ
กรองน้ำมัน
ครับ
แล้วก็น้ำมันเครื่อง ถ้าไม่ใช่สี่อย่างนี้ มีประกัน1 ปีถ้าเกิดความเสียหายจากขั้นตอนการผลิต
อืม
มีประกัน1 ปีตัวเครื่องประกัน2 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับประกันไปเลย2
ครับ
ปีแต่ถ้าเปลี่ยนท่อจะมีประเด็นเดียวคือถ้าเปลี่ยนท่อประกันเครื่องจะหาย
เข้าใจน้องไม่เปลี่ยนน้องชอบขี่เงียบ
แล้วก็ที่บอก run-in เนี่ยอย่าเพิ่งใช้ความเร็วเยอะอย่าเพิ่งเกิน 7,000 รอบเพราะ
ๆไม่น่าจะถึง <laughs>
<laughs> ยางเนี่ยอันนี้ถูกรูปได้ มันยังมีน้ำยาเคลือบกันยางตายอยู่
มันจะทำให้ลื่น
ใช่
อืม
ก็ใช้ไปสักระยะหนึ่งสังเกตได้จากไอ้เส้นพวกนี้
ครับ
เส้นพวกนี้มันลอกออกไปแล้วแต่นั้นคือน้ำยาก็ไปแล้วเหมือนกัน
ครับ ไปแล้ว
ยางจะเกาะถนนดีกว่าเดิม
ครับ
ก็จะประมาณนี้ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
เรื่องการบำรุงรักษาครับพี่ เกี่ยวกับพวกอันนี้ที่ผมสงสัย
อ๋อพวกของเหลวพวกนี้ตอนเข้ามาเช็คระยะสวิต
ครับ
ช่างก็จะเช็คให้หมด
อืม
เรื่องพวกน้ำยา
แล้ว
พวกของเหลวนี่
ต้องเกณฑ์ในระดับไหนเราถึงจะรู้ตัวว่าเฮ้ยต้องเข้าไปเช็คละ
ก็เราเข้ามาเช็คระยะปกตินี่แหละช่างเขาจะดูให้หมด
ครับ อ๋อโอเคก็คือ
อย่างพวกโซ่อะไรเนี่ย
ในพันแรกเนี่ยคือต้องเข้ามาอยู่แล้ว
ทุกระยะเลย
เหรอครับ
ช่างเขาจะดูให้หมด
อ๋อคือใน
เขาจะมีหลักสูตรเขาอยู่แล้ว
ใน ใน 12,000เนี่ยก็คือเราจะเข้ามาบ่อยแค่ไหนก็ได้แต่ต้องไม่เกิน12,000แล้วก็ต้องไม่เกิน1 ปีถูกไหมถ้าเวลาที่เราอยากจะเข้ามาเช็ค
อันนี้หมายถึง service ตาม
ใช่
ระยะ
ใช่ใช่
มาตรฐานก็คือพันโล
พันโล 6,000 อ๋อ
6,000 แล้วก็12,000
โอเค
ก็พวกของเหลวนี่ช่างเช็คให้หมด
แล้วเนี่ยครับพี่ อันนี้คือน้ำมันเครื่อง
อันนั้นจะเป็นปลาแมวมองน้ำมันเครื่อง
ครับ
อันนี้มองไม่เห็น
ไม่เห็นจริง
รถต้อง จับรถยืน
อ๋อ มันก็จะบอกถ้าสีขุ่นเมื่อไหร่คือต้องเปลี่ยนละ
แต่
ใช่ไหม
คุณยังโอเคอยู่แค่อย่าให้เกินระยะเยอะแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่ถ้าเราอยากจะดูแต่เพิ่งขี่รถมาเนี่ยต้องจอดรถทิ้งไว้ก่อนสัก10 นาทีค่อยดูเพราะตอนเครื่องร้อนน้ำมันมันขยายตัว
ครับ อืม มันตีขึ้น อ๋อยิ่งมันขยายตัวมันยิ่งใสเราก็เลยต้องจอดให้มันนี่ก่อนใช่ไหม
มันจะติด
อ๋อมัน
เนี่ยมันจะมีขีดอยู่เป็นมินกับแม็กอยู่ระหว่างนี้
อ๋อ
ถ้าร้อนอ่ะมันเลยอยู่แล้ว
อ๋อไม่น้องน้องน้องถามเผื่อวันใดวันหนึ่ง ใช้เกินไปแล้วเนี่ยใช้ มันพูดผิดดิต้องบอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งผมอยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยคือผมดูจากตรงนี้ได้ใช่ไหมอ๋อ
ก็อันนี้ถ้าใส่ท่อเดิมก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
โมตุนแบบเนี้ยเหรอครับ
เป็นสังเคราะห์ดีกว่า
ผมไปดูในรีวิวเห็นบอกขวดละ400กว่าบาทก็โอเคนะเราขี่รถราคาเป็นแสนนะเติมดีๆไปเลยสัก10 50 10W 50แบบนั้นไปเลยไหม
เป็นอันนี้ก็ได้พอ
สังเคราะห์100%แบบนั้นไปเลย
ก็นี่แต่อันนี้ก็ได้เพราะอันนี้ก็ยังเป็นบล็อกเครื่องปกติอยู่ไม่ได้เป็นสปอร์ตจ๋าเหมือนสติ๊กถ้าพวกโน้นอ่ะอันนั้นมันรอบมันจัดมาก
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ ก็คือยังใช้ตอนนั้นได้อยู่ก็คือเป็นตัวเดียวกันแล้วอันเนี้ยพี่คืออะไร
ใช่ เป็นกระปุกน้ำมันเบรกหลังก็เหมือนตัวนี้
อ๋อกระปุกน้ำมันเบรก
อันนี้ช่างมาเช็คให้หมด
อ๋อแล้วต้องถ้าสมมุติว่าผมใช้เกิน12,000ไปแล้วเนี่ยระดับไหนที่ผมจะต้องเข้ามาเปลี่ยนผมเข้าใจว่าโลแต่ถ้าสีมันเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหม
หมื่น ไหน
เป็นแค่น้ำมันเบรกเฉย
ใช่ก็ ส่วนใหญ่พวกนี้ มันจะประมาณ12,000 โลนี่แหละช่างเขาจะเช็คให้หมดก็ในตารางเขาจะมีอยู่แล้วว่าเขาต้องเช็คอะไรบ้าง
ๆครับ ครับ
แล้วก็ลมยาง
ลมยาง
ลมยางอยู่ฝั่งนี้ เผื่อลืม อันนี้จะเป็นล้อหน้า
ครับ
28ถ้าเติมที่ปั๊ม
ล้อหน้า 28
ไอ หน้า28หลัง
หลัง 32
32อันนี้คือมาตรฐานไม่ได้ตายตัว
ครับ
ถ้าเกิดขี่คนเดียวมีฝนตกด้วย
ครับ
หน้าเป็น26ก็ได้
หน้า26ลดลงมาหน่อยเพื่อให้มันเกาะถนนดีขึ้น
ให้หน้ายางมันแปะเยอะขึ้น
อืม
แต่ถ้า แฟนซ้อน
ครับ
ขับไกลอาจจะเติมเลยไปสักนิดก็ได้หน้า28เหมือนเดิมแต่หลังอาจจะเติมไปสักก็ได้เป็น34ก็ได้
ครับ อืมคือลดเพิ่มประมาณ2
ใช่
เข้าใจครับก็คือดูที่ตารางนี้ได้เลย อ๋อแต่มันไม่ได้มีบอกใช่ไหมครับ
นี่มี28 32
อ๋อ อันนี้คือ200กิโลประมาณนี้อันนี้คือ235อ๋อเข้าใจครับ
เรื่องน้ำหนักไม่ต้องซีเรียส
มันรับไหวอยู่แล้วแหละ
อยู่ที่ว่าเราขี่คนเดียวหรือซ้อนสองแค่นั้น
เข้าใจครับแฟนจะไปเชียร์ให้ใส่ไอ้ตูดมดอยู่เขาบอกว่ากลัวพาสาวซ้อน
ระวังหลังระวังหลัง ถ้าใส่ตูดมดมันจะมีชุดขายึดอยู่ต้องใส่ขายึดไปก่อนใช้ประแจเบอร์ 4แต่ให้ร้านใส่ก็ง่ายกว่ามันต้องล้วงด้วย
ครับ อ๋อต้องล้วง
โอเคประมาณนี้
โอเครอฝนหยุดขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ